ขนมจีน กุลมาศคลอดลูกชายคนแรกแล้ว ตั้งชื่อน้องไคเดน น่ารักน่าชังมาก ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของนักร้องนักแสดงสาว ขนมจีน กุลมาศและสามีหนุ่มไฮโซเคน ที่ขนมจีนเพิ่งคลอดลูกชายคนแรก ตั้งชื่อว่าน้องไคเดน ส่วนไฮโซเคน สามีก็สุดปลื้ม ดูแลไม่ห่าง เพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างร่วมแสดงความยินดีด้วย โดยขนมจีนได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกในห้องคลอด และเขียนข้อความว่า ผมมาแล้วครับ เบบีไคเดน เด็กชายขุนพลสารศาสตร์ ผมเกิดวันพุธที่ 26 พฤษภาคม 2564 เวลา 6:11 น.น้ำหนัก 3.01 กิโลกรัม ลูกชายคุณแม่ขนมจีน คุณพ่อเคน รายงานตัวครับผม ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของพ่อและแม่ ขอให้หนูเติบโตมาเป็นเด็กที่มีความสุขที่สุด ขอให้หนูได้พบเจอแต่สิ่งดี คนดีๆนะลูก แม่จะคอยสนับสนุนหนู ทุกย่างก้าวของชีวิตหนู นับแต่นี้ไป รักหนูนะครับ ลูกชายคนเก่งของแม่